กล่าวสวัสดีเพื่อนๆทุกคนด้วยนะครับผมคลิปวันนี้เราอยู่เกม Call of Duty Mobile และสำหรับหัวข้อของวันนี้ โดยล่าสุดในตอนนี้ผมตัวเกมเนี่ยก็ได้มีการอัปเดต quest ประจำซีซั่นใน part ที่ สอง เข้ามาแล้วผมหลังจากที่ part ที่หนึ่งเนี่ยก็จะมีการแจก Man Over แจกตัวละคร epic แล้วก็แจกพวกอวตารต่างๆ ตอนนี้ก็จะมี quest เพิ่มมาขึ้นมาอีกสาม quest ผมก็จะมีแจกปืน เอ็ม สี่ มีแจกตัวละครใหม่ และแจกในส่วนของตัวปืน hvk-30 เพราะฉะนั้นคลิปในวันนี้เราจะมาต่อเนื่องกับเทคนิคในการทำเพื่อปลดล็อกภารกิจประจำซีซั่นนี้กันว่าต้องทำยังไงถึงจะสามารถให้จบได้อย่างรวดเร็วที่สุด มาเริ่มกันกับภารกิจแรกครับผมกับภารกิจยอดทหารกล้าเพื่อปลดล็อก hvk-30 ใน skin ในระดับ Rare ก็แน่นอนว่าปืน HVK เนี่ยใครที่พลาดครั้งที่แล้วไปเนี่ยไม่มีปืนก็แน่นอนว่าครั้งนี้เนี่ยให้เราเนี่ยสามารถกลับมาหาได้อีกหนึ่งครั้งครับผมก็อย่าลืมทำกันด้วยสำหรับคนที่อยากจะได้ปืนกระบอกนี้ มาเริ่มกันกับภารกิจแรกครับผมฆ่าผู้เล่น สามสิบ คนด้วยอาวุธใดๆก็ได้ ของรางวัลที่เราจะได้รับผมก็จะเป็นปืน ยู แอล เจ็ดสามหก skin ระดับ Uncommon ซึ่งจะเป็นปืนที่ใช้ในการทำภารกิจต่อไป quest แรกเนี่ยก็เรียกได้ว่าเป็นน้ำจิ้มน้ำจิ้มครับผมฆ่าผู้เล่น สามสิบ คนด้วยปืนอะไรก็ได้โดยไม่ fix อันนี้ก็อยู่ที่เพื่อนเลยว่าถนัดปืนไหนก็เล่นปืนนั้นก็ได้ผมแต่ถ้าเกิดแนะนำก็แนะนำว่าเล่นปืน meta ผมถ้าเกิดว่าปืนสาย เอ อาร์ meta เนี่ยก็จะมี เอช บี ไอ เอ สาม มี แอล เค ยี่สิบสี่ มี เค เอ็น สี่สี่ สามก็บอก ถ้าเกิดว่าเป็นปืนสาย เอส เอ็ม จี ก็จะมี คิว คิว เก้า มี Call ไดหลักๆที่คนนิยมใช้กัน แล้วก็มี Pharo อีกตัวหนึ่งด้วย ถ้าเป็นปืน sniper เนี่ยจะเป็น Arctic ก็ได้ หรือว่าอาจจะเป็น ดี แอล คิว สามสาม ก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ และด้วยภารกิจที่หนึ่งครับผมไม่ได้บังคับในเรื่องของการแต่งปืน เพราะฉะนั้นเนี่ยเราก็ใส่แบบจัดเต็มไปได้เลยนะ ต่อมากับภารกิจที่สองครับผมฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน ยู แอล เจ็ดสามหก ในโหมด Domination และก็เหมือนเดิมว่าตัว quest ผมไม่ได้บังคับในเรื่องของการแต่งปืนก็จัดได้แบบจัดเต็มเลย โดยที่แนะนำก็คือใส่ตัว Red Dot ใส่ตัวลดแรงถีบของตัวปืน ใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเล็ง และก็ใส่เป็นตัวลดเวลาในการ reload ของตัวลูกกระสุนนะผมก็ทำให้เราเนี่ยเล่นปืน ยู แอล เจ็ดสามหก ได้อย่างง่ายดาย โดยในการทำภารกิจนี้ผมเงื่อนไขเนี่ยก็จะมีหลักๆอยู่ สอง อย่าง อย่างแรกเลยเนี่ยก็คือโหมดที่เล่นเนี่ยต้องเป็นโหมดยึดจุด เอ บี ซี เท่านั้นนะผมถึงจะสามารถนับคะแนนได้ และอย่างหนึ่งก็ผมก็คือการที่เราจะนับแต้มได้เนี่ยปืนที่เราจะใช้เนี่ยต้องเป็นปืน ยู แอล เจ็ดสามหก ในการ kill เท่านั้น ถ้าเกิดว่าใช้ Score Streak หรือว่าใช้ปืนอื่น kill เนี่ยจะไม่ถือว่าเป็นการนับคะแนนนะผมก็ต้องระวังในส่วนนี้ในการทำภารกิจนี้ด้วยนะ และในส่วนของด่านที่แนะนำเล่นนะผมเอาจริงๆเนี่ยด่านไหนก็ทำได้หมดนะไม่มีปัญหา แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากจะเล่นง่ายๆ จบเร็วๆก็แนะนำว่าเป็นด่าน Nuketown แล้วกันผมเพราะว่าเราสามารถตั้งป้อมแล้วก็ยิงศัตรูที่วิ่งมาหาเราเนี่ยได้แบบต่อเนื่องเลยนั่นเองนะก็ทำให้เราเนี่ยประหยัดเวลาในการเล่นลงเพราะศัตรูเนี่ยจะเดินมาหาเรา โดยของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นปืน เอส สามสิบหก ที่ใช้ในการทำภารกิจต่อไป ภารกิจที่ สาม ฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน เอส สามสิบหก ติดในส่วนตัว Foregrip คราวนี้เนี่ยตัว quest ก็บังคับเลยว่าเราเนี่ยต้องติดตัวลดแรงถีบของตัวปืนเข้าไปด้วยผมก็ติดเข้าไปให้เรียบร้อย แต่ตัว quest ไม่ได้บังคับในเรื่องของการห้ามใส่อุปกรณ์อื่นๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ใส่ตัวปืนแบบจัดเต็มได้เลยนะ โดยเงื่อนไขหลักๆก็ผมก็คือใส่เป็นตัวลดแรงถีบ แล้วก็ใช้การ kill ด้วยปืน เอส สามสิบหก เท่านั้นผมถึงจะสามารถนับคะแนนได้ แต่ถึงแม้ว่า เอส สามสิบหก จะใส่ของแบบปรับแต่งเต็มแล้วก็ตาม ตัวปืนเนี่ยหลังจากที่โดน nerf มาใน patch ก่อนนู้นนะผม ก็เรียกได้ว่าการยิงระยะไกลเนี่ยแทบจะหวังผลยากมาก เพราะฉะนั้นการยิงเนี่ยก็แนะนำว่าควรจะเลือกด่านที่เป็นด่านระยะใกล้หรือระยะกลางจะทำให้เราเนี่ยสามารถจบ quest ได้เร็วขึ้นนะ เพราะตัวปืนเนี่ยต้องยอมเลยว่ายิงไกลๆเนี่ยโอกาสวืดสูงมากครับผม เน้นการยิงระยะใกล้แล้วก็ระยะกลางน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีที่สุดนะ โดยของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นตัวมีดที่เป็น skin ลายอันใหม่ ภารกิจที่ สี่ ฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยอาวุธประเภท melee ระยะประชิด ในส่วนของอาวุธ melee ระยะประชิดก็จะประกอบไปด้วยขวาน มีด ดาบซามูไร แล้วก็ไม้เบสบอลผม ซึ่งอันนี้เนี่ยก็สามารถใช้งานได้หมดเลยนะในภารกิจนี้ผม โดยวิธีการนับแต้มครับผมเราต้องใช้อาวุธ melee ในการฆ่าศัตรูเท่านั้นผม แล้วก็ปัญหาของอาวุธ melee ก็คือเราเนี่ยต้องไปประชิดศัตรู เพราะฉะนั้นด่านในการเล่นก็แนะนำว่าเลือกในโหมด team deathmatch เล่นด่าน Cache หรือด่าน Kill House ก็ได้ผม หรือว่าอาจจะเล่นโหมด เอ บี ซี ก็ได้ อันนี้ก็อยู่ที่ความถนัดของแต่ละคนนะ แต่เกิดว่าเป็นด่าน team deathmatch เนี่ย Cache กับ Kill House เนี่ยมันจะสามารถกดเลือกได้นะสาเหตุที่เลือกด่านเล็กๆก็ผมก็เพราะว่าถ้าเกิดว่าเราเล่นด่านไกลเนี่ยกว่าจะเดินไปถึงศัตรูเนี่ยบางทีเนี่ยเราก็อาจจะตายก่อนได้ผมเล่นด่านเล็กๆเดินปั๊บเดียวถึงศัตรูก็จะทำให้เราเนี่ยจบ quest ได้เร็วขึ้นนะ โดยของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นตัวของ Calling Card ลายใหม่ อันนี้ก็ค่อนข้างเข้ากับทีมซอมบี้เลยนะ ต่อมากับ quest ที่ ห้า ฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วย Sentry Gun ในโหมดของ Hardpoint สำหรับเจ้าตัว Sentry Gun นี้ผมก็คือ Score Streak แต้มเรียก แปดร้อย แต้ม ก็จะเป็นลักษณะของตัวป้อมปืนวางกับพื้น โดยเงื่อนไขก็คือต้องใช้ป้อมปืนนี้วางและใช้ป้อมปืน kill เท่านั้นถึงจะสามารถได้แต้ม เราใช้ปืน kill ไม่ได้แต้ม หรือว่าจะใช้ปืนที่เป็น Gatling ที่เป็น Operator Skill ก็ไม่ได้แต้มนะ ต้องเป็นตัวป้อมปืนนี้เท่านั้นนะ ต้องเรียกได้ว่า quest นี้ผมจะเป็น quest ที่ทำยากที่สุดในภารกิจอันนี้แล้วผม เพราะว่าเงื่อนไขหลักๆก็คือต้องใช้ Sentry Gun ใช่ไหม แต่การที่จะเรียก Sentry Gun ได้เนี่ย เราจะต้องเลือกในส่วนของตัวการเก็บแต้มให้ครบ แปดร้อย แต้ม ซึ่งถ้าเกิดว่าในระหว่างที่เก็บแต้มนี้เนี่ย ตัวละครของเราเนี่ยต้องห้ามตายผม เพราะฉะนั้นสิ่งที่จะช่วยในเรื่องนี้ได้เนี่ยก็จะมีการปรับในส่วนของตัว perk สีฟ้าผมให้เพิ่มคะแนนจากการสังหารศัตรูเนี่ยอีก ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ อันนี้ก็ช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเรียกป้อมปืนได้เร็วขึ้น แต่ถ้าว่าในช่วงนี้ผมผู้เล่นส่วนใหญ่เนี่ยก็จะมาทำภารกิจเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเนี่ยโอกาสในการที่เราเนี่ยจะรอดและเรียกป้อมปืนได้เนี่ยก็จะค่อนข้างที่จะต่ำพอสมควรหลายคนก็น่าจะหัวร้อนกับการทำ quest นี้ เพราะฉะนั้นอีกหนึ่งทางเลือกที่จะช่วยทำให้เราเนี่ยสามารถเสร็จภารกิจได้เหมือนกันสำหรับผู้เล่นที่ยิงไม่แม่นแล้วก็ไปเจอกับผู้เล่นที่เก่งแล้วเราสู้ไม่ได้เนี่ยก็คือให้เราเนี่ยทำการปรับการใช้งานของตัว perk สีแดงผมให้เป็นตัวอันนี้แทนก็คือเวลาเราตายเนี่ยคะแนนจะไม่ reset ก็สามารถใช้ได้หนึ่งครั้งต่อหนึ่งแมตช์ครับผม อันนี้เนี่ยเป็นในกรณีที่ฉุกเฉินจริงๆ ก็คือเราเนี่ยสู้คนอื่นไม่ได้แล้วเราไม่สามารถเรียกป้อมปืนได้เลยเล่น สิบ ครั้ง เรียกป้อมปืนไม่ได้เลยสักครั้งหนึ่งเนี่ยอันนี้พี่ลิงก็แนะนำว่าควรจะใส่ตัวนี้เข้าไปคู่กับ perk สีฟ้าผมทำให้เราเนี่ย control ว่า หนึ่ง รอบในการเล่นจะมีป้อมปืนให้เราเนี่ยได้ใช้งานแน่นอนนะแต่ว่าเราต้องฆ่ามากขึ้นเท่านั้นเอง และปัญหาต่อมาผมถึงแม้ว่าเราจะเรียกป้อมปืนได้ก็ตาม แต่ว่าด้วยตัวเกมเนี่ยเล่นในโหมดของ Hard Point ผม จุดวางของป้อมปืนเนี่ยก็มันจะไม่มีจุดที่เรียกว่าศัตรูเนี่ยสแปมเกิดตายตัวนะเพราะฉะนั้นถ้าเล่นตามปกติเนี่ยมันก็จะเล่นยากนิดนึง โดยคำแนะนำของผมก็คือด่านที่เล่นแล้ววางป้อมปืนได้ง่ายที่สุดเนี่ยก็เป็นด่าน Nuketown ผมด่านนี้เนี่ยศัตรูจะเดินมาไม่กี่เส้นทางเพราะฉะนั้นแล้วก็เอาป้อมปืนเนี่ยวางดักไปเลยก็ได้เหมือนกันก็ทำให้เราจบ quest เร็วขึ้นแต่คนก็จะเล่นค่อนข้างเยอะนิดนึงครับผมก็ต้องระวังในเรื่องของการทำ quest นี้นิดนึงอาจจะแย่งกันทำนิดนึงนะ และของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะเป็นปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ใน skin ในระดับ Rare ซึ่งใช้ต่อยอดในการทำ quest ภารกิจต่อไปนะ quest ที่ หก ฆ่าผู้เล่น ห้าสิบ คนด้วยปืน เอ เอส เอ็ม สิบ ติด Quick Draw โดยเงื่อนไขของตัว quest ก็คือให้เราเนี่ยติดตัวเพิ่มความเร็วในการเล็งเข้ามาผม แล้วก็ไม่ได้บังคับในเรื่องของการติดอุปกรณ์อื่น เพราะฉะนั้นก็ใส่แบบจัดเต็มได้เลยอีกเหมือนกันนะ ก็ใส่เป็นตัว Red Dot ใส่เป็นตัวลดแรงถีบ ใส่เป็นตัวเพิ่ม magazine นะผมก็จะค่อนข้างเล่นง่ายขึ้นนิดนึงสำหรับปืนกระบอกนี้ ในการทำภารกิจนี้เนี่ยก็เรียกได้ว่าค่อนข้างที่จะฆ่าเยอะพออยู่พอสมควรนะ ถ้าเกิดว่าอยากจะเล่นจบภายในรอบ สอง รอบ ก็อาจจะเลือกที่จะเล่นในโหมด เอ บี ซี ก็ได้ผมเพราะว่าเราจะได้ฆ่าเยอะหน่อย ถ้าเกิดว่าเล่นในโหมด Team Deathmatch เนี่ยก็อาจจะต้องเล่นประมาณสัก สามสี่ รอบ ก็ขึ้นอยู่ว่ารอบนั้นเนี่ยเราจะฆ่าได้เยอะขนาดไหนนะ การเล่นเนี่ยก็ไม่ได้มีการ fix ตายตัวด่าน ผมด่านที่ไรก็ได้ขอเพียงแค่ด่านที่เราเนี่ยเล่นแล้วก็ถนัดที่สุด แต่ถ้าเกิดจะดีเนี่ยก็เป็นด่านที่เน้นในการยิงระยะกลาง แล้วก็มีพื้นที่ในการ cover camp หน่อย ก็ทำให้เราเนี่ยสามารถ kill ได้แบบสบายๆ โดยของรางวัลใน quest นี้ผมก็จะปืน hvk-30 อันนี้เนี่ยก็กลับมาแจกให้อีกหนึ่งครั้งแล้วผมสำหรับระดับ Common quest ที่ เจ็ด ฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน hvk-30 โดยมีเงื่อนไขว่าห้ามติดตั้งอุปกรณ์ใดๆทั้งนั้น เงื่อนไข quest นี้อันนี้ชัดเจนมากว่าห้ามใส่ของตกแต่งเลย ไม่ว่าจะเป็นกล้องหรือว่าอุปกรณ์เสริมอื่นๆ ต้องใช้ปืนเปล่าในการฆ่า ยี่สิบ คน ความยากของตัว quest นี้มันอยู่ตรงที่ตัวปืน hvk-30 เนี่ยเวลาเราไม่ใส่ของแต่งเนี่ยตัวปืนมันจะค่อนข้างเล่นยากอยู่นิดนึงครับผม เพราะฉะนั้นเนี่ยก็อาจจะมีปัญหาได้ ด่านที่พี่ลิงแนะนำก็เลยแนะนำว่าเป็นด่านที่เน้นระยะใกล้หรือระยะกลาง อย่างเช่นพวก Kill House หรือด่านเคส อะไรพวกนี้จะดีกว่านะ เพราะว่าเราสามารถที่จะยิงระยะประชิดได้ผม ด้วยตัวปืนมันลั่นเร็วอยู่แล้วแหละ มันก็ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ แต่เกิดว่ายิงไกลมากๆ เวลาเราไม่มี grip หรือว่าตัวเล็งเป้าศูนย์เล็งเนี่ย เวลายิงไกลเนี่ยมันจะค่อนข้างเล็งยากนิดนึงครับผม ก็แนะนำว่าเป็นด่านระยะกลางจะดีที่สุดนะ แล้วก็มีกับ quest สุดท้ายกับ quest ที่ เจ็ด ของรางวัลจะเป็นตัว hvk 30 ในระดับ Rare อ่ะอันนี้เรียกว่าเป็นปืนที่สามารถใช้งานได้จริงขึ้นมาแล้ว ผมด้วย skill ที่ตายเกิดปุ๊บ เราจะวิ่งเร็วขึ้นเป็นเวลาสั้นๆ เงื่อนไขในการทำ quest นี้ผมก็คือฆ่าผู้เล่น ยี่สิบ คนด้วยปืน HVK ติด Foregrip บวกสามอุปกรณ์แต่งปืนทั้งหมด ยี่สิบ kill โดยเงื่อนไข quest ต้องใส่ตัวลดแรงถีบของตัวปืนเข้ามา ผมก็ใส่มา หนึ่ง ชิ้น และก็ใส่อีก สาม ชิ้น ถ้าเกิดว่าเราเนี่ยต้องใส่หมดทุกช่องเลย ก็แนะนำว่าใส่เป็นตัว red dot ใส่ลดแรงถีบ ใส่เป็นตัวเพิ่มขนาด magazine และใส่เป็นตัวเพิ่มความเร็วในการเล็งครับผม อันนี้ก็เป็นเซตพื้นฐานในการใช้ปืนกระบอกนี้นะ ก็จะเล่นง่ายขึ้นมานิดนึง ในการทำ quest เนี่ยถ้าเกิดว่าใครสังเกตดีๆว่าปืนที่ใส่ของแต่งเนี่ยมันจะค่อนข้างทำ quest ง่ายกว่ามากๆเลยผม โดยเฉพาะการยิงในระยะไกล HVK เนี่ย patch ก่อนหน้านู้นนะผมมีการปรับเพิ่ม damage มาเล็กน้อยกับความแม่นยำให้ดีขึ้น เพราะฉะนั้นตัวปืนมันก็ถือว่าอยู่ในเกณฑ์โอเคแล้วผมเป็นปืนแบบ basic มาตรฐานในตอนนี้ แต่ถามในเรื่องความนิยมก็อาจจะยังไม่นิยมเท่ากับตัว เค เอ็น สี่สิบสี่ หรือว่า เอช บี อาร์ เอ สาม แต่โดยรวมก็เป็นปืนที่เหมาะสำหรับผู้เล่นมือใหม่เหมือนกันนะผมอารมณ์คล้ายๆกับปืนอย่าง เอ เค หนึ่งเจ็ด ในเรื่องความสามารถเนี่ยก็ต้องเรียกว่าสองกระบอกนี้ใกล้เคียงกัน แต่ HVK จะแอบดีกว่า เอ เค หนึ่งเจ็ด เล็กน้อยในเรื่องของการคุมปืนนะ และก็เข้าประมาณนี้ผมสำหรับเทคนิคในการทำภารกิจประจำซีซั่นเพื่อรับปืน HVK ในระดับ Rare สำหรับใครที่ได้ลองปืนนี้แล้วเนี่ยมีความคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์บอกลิงกันได้ที่ข้างใต้ description นั่นเองนะ และเหมือนเดิมใครชอบคลิปดีๆแบบนี้มีสาระความรู้แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe กดติดตามกันได้นะครับผมทางช่อง YouTube แล้วก็แฟนเพจ Facebook นะสำหรับวันนี้ต้องขอบคุณเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชมกับผมก็ไปแล้ว บ๊ายบาย